คลิปนี้นะครับผมสองคนนะครับผมต๊ะลูกซองควงกับคิงดากอนนะครับผมเพื่อนผมนะเดี๋ยวเราจะถือดาบเซเบอร์เล่มนี้นะครับผมนะไปไล่เหลาคนในห้องสไนกันนะครับผมซึ่งคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมสองคนนั้นจะกลายเป็นสายเกรียนแบบเต็มระบบเต็มระบบยังไงก็คือเราจะถือดาบไลเซเบอร์เนี่ยไปเกรียนห้องสไนเขาเล่นสไนไปเถอะ
เรียกได้ว่าโยนสไนทิ้งเลยพวกเรา
กูสองคนเนี่ย กูสองคนเนี่ยจะไปเหลาแล้ว <laughs> จะไปเหลาอย่างเดียว นะ
ปืนอะไรไม่มี
ก็ เนี่ยคิงดากอนนะเผื่อแบบว่าช่วงนี้แบบใครได้ PB ก็คงจะเห็นกันบ้างนะครับผมนะก็ มาเดี๋ยวเราสองคนจะไปหาเรากันนะเดี๋ยวก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะห้องนี้ ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะครับผมว่ามันน่าจะได้อยู่คุณแซคไม่รู้นะยังไง
ไหน
มี5 ดาวด้วยต้องลอง
ต้องลอง จัดไป
ใครก็เล่นกันสนุกสนานฮะไม่มีใครเล่นกันทั้งนั้นแหละ
ไม่มีตายใจก็เลย
นี่กูยิงด้วยนี่กูยิงด้วย เฮ้ยเฮ้ย
ทำเนี้ยก่อนทำเนี้ยก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีตำนงตำเดียวแล้วเอ้าเอ้าคุณเซกเรามาเหล่าเขาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ยหลัง
เฮ้ยโอ้ นี่ไงกูแซวแต่
นี่โดนแล้ว
ต้องยิงดีกว่า
บอกปืนอะไรไม่มีแล้ว
จะเป็นเด็กเกรียน
หัวเราะ แบบตัวโกง เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เราไม่ใช่แล้วไม่ได้หัวเราะแบบตัวโกงแล้วเรา
เฮ้ย เฮ้ย5 ดาว5 ดาวคุณเก่งอะ แกะโอ้ทีมงานคุณภาพจัดเอ้า5 ดาวออก เอ้า5 ดาวออกเขาออกหรือเขาหลุดวะเอ้า
เด้ง น่าจะหลุด
ไปไหนอ่ะ
ไงไม่ระวัง
มาเล่นกันก่อน
เหลาเลย มาเล่นกันก่อนนี่มาเล่นกันก่อน
ไปเร็วนะ ทีมกูก็เก่งเหลือเกิน
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชุลิเกนเจอ
เฮ้ยเฮ้ยยิงเฮ้ยยิงเขาเฮ้ย
กระบวนการห้าสี
นี่
เอ้ย
นี่ยิงยิง นี่ยิงเหรอยิงเหรอนี่ เอตัวพิบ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 
อุ้ยโอ้โหซ้ายมือ
นี่ นี่ ยิงบ้างยิงบ้าง
เดี๋ยวอ๋อยิงบ้างไง
ยิงบ้างยิงบ้างแต่เหลาเหมือนเดิมนะครับ
เราเหมือนเดิม
คอนเซปต์ผมเหลาเหมือนเดิมมี2 ดาว1 ดาวก็มาผมมาแล้ว
ผมมาแล้ว
ไหนต้อนรับเขาหน่อยปะ ไปต้อนรับเขาหน่อยต้อนรับเขาหน่อย เอาเนี่ย
แต่
เบื้องหัวกูซ้ายเดี๋ยวผมเล่นแก๊สให้
จะไป คุณตาเป็นสีอะไรเนี่ยกระบวนการห้าสีอะ
เอาบอลแก๊สได้สิ เฮ้ยชิบหายแล้วไม้เบ็ด เฮ้ยซักจัดดิจัดดิ
เฮ้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว <laughs> ผมมาแล้วผมมาแล้วครับสุหล่อ
เฮ้ย มุดหนีเขาเรียกมุด
ไม่เอาเซสิพี่
มุด
มันส่งมาเซอะไร ที่นี่ไม่มีไม่เซอะไรทั้งนั้นแหละเอ้ยแท็ก
โอ้ย
ชิบหายแล้วอุตส่าห์มาด้วยกัน
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุด
ตีเซอร์อะไรตีเซอร์อะไรเราก็เดินตรงอยู่นะ
นี่
ไม่ได้เซซะหน่อยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีใครเซดิ
ไม่มีใครเซเนี่ยเซอ่ะเซอ่ะ เดี๋ยวดูดิ
เซมาดื้อมีแต่เซมาดื้อตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูถามจริง อันนั้นโหดจริงเหรอ ที่หนึ่งทีมกูอะ
ไหน เออ เออเราว่าเราเจอดีแล้วแหละ
20ตาย1ไอ้เชี่ยของจริง
เราว่าเจอ น่าจะเป็นตัวหัวหน้าในทีมเลเจอร์นะครับ
เคโปหายเลย
ในการแล้ว
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะโยกโยกนี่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 โยกซะหน่อยโยก
กลางบ้านมีกลางบ้านมี
นี่โยกซะหน่อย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 
โอ้คุณตา
นี่นี่ นี่โยกซะหน่อยโยกซะหน่อยโยกซะหน่อย
ทำอย่างนี้ไม่มีใครอยากเล่นด้วยหรอกนะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนหรอ
ไม่โดนพี่แปลกลอยยันบ้านเขาเลย
โอ้โห โอ้กูไอเลย เฮ้ย
ตึ๊บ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 โอ้โหรัว
ไม่ม
รัวขนาดนี้
ี
แป้นพังแล้วมั้งเนี่ย
เซบงเซ
โอ้ยเห็นว่ามันมืดจะเอาหลอดไฟไปส่องก็หน่อย
เขาบอกได้อะ มีได้ต้องมีเข็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้ง
เฮ้ย เอ้า โดนเหรอ
ใช่โดนไม้เพชรทุบหัวไปเลย
แต่ไม่โดนยิงไม่ได้โดนไม้เบสฆ่าเลย เฮ้ยแซกแล้วอยู่ห้องเดิมไม่ได้กูโดนเตะแซก
โอ้ยเรียบร้อยโดนครู
จ้าโดนเหรอโดนเหรออันนี้มาโดนมานี่นี่เอานี่เอานี่เอานี่ เอานี่เอานี่ เอานี่มาเดี๋ยวนี่ ห้องฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเจอเดี๋ยวกูจะกู้ทีมด้วยดาบเซเปอร์ เซเปอร์ I you know
ในทีม 47
นี่47นี่ไง47 47อุ้ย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 ยิงเร็วยิงเร็วเกินยิงเร็วเกินพี่ยิงเร็วเกิน ยิงเร็วเกินยิงเร็วเกินโอ้โห
เดี๋ยวต้อง dead air ฟังเสียงจากเขาสับน่าแป้นน่าจะหลุดแล้ว
แกเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
<laughs>
เลื้อนเนี่ยมาเลื้อนเลื้อนเนี่ยเลื้อนอ่ะเลื้อนเนี่ยรออะไรเลื้อนเนี่ย เลื้อนเนี่ยรออะไรเลื้อนเนี่ยเลื้อนอ่ะเลื้อนอ่ะยูโน เลื้อนเนี่ยรออะไร เลื้อนเนี่ย ทีมงานคุณภาพทีมงานคุณภาพ
พร้อมบริการฟรีพร้อมบริการฟรี พร้อมบริการฟรี
นี่ไงนี่ไงไปดิสักไปดิไปดิไปดิขึ้นบ้านดิแต่เข้าบ้านเร็วอย่าเข้าบ้าน
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านรออะไรขึ้นบ้าน ล้างเท้าล้างเท้ายัง
เข้าไปทำไม
ไม่ล้างเท้าเจ้าของไม่ให้เข้าบ้าน
ตอนเจ้าของบ้านก็ไปต้อนรับมาดิ โดนสักกระเบือปลาเข้าหัวเลยมั้งครับ
กำลังตำพริกอยู่เลย ข้างล่างข้างล่าง ใต้ตีนเร็วเลย แบงเบรกแบงเบรก
เฮ้ย เอ้ย อุ้ยอะไรอะไรโอ้โหมีคนจะเหลา
เฮ้ยมีคนซ้ำศพมีคนซ้ำศพ
ใช่เหรอโลโลโลอาตะ
เออ เลย
โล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 อาป่ะใช่โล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 อาอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
โลแปลก
แซกอยู่ไหมไปหนีออก
ๆก่อนจะโดนเตะ
เอ้ยไหนแคนสไนเหรอเฮ้ยแคนสไนเปอร์โอ้โหไปเหล่าเขาจะโดนเขากระทืบไหมเนี่ย ไม่อยากเข้าไปเล่นเลยอ่ะกลัวว่ะ
โอ้ยไม่อยากเข้าไปเล่น
ไม่อยากเข้าไปเล่นเลยกลัว
ไม่อยากเข้าไปเล่นไม่อยากเข้าไปเล่นกดก่อนกูอีก
นี่ ไล่เหล่าอายูโนเอ้ย มาดูดิเขาเรียก
โอ้โห
เฮ้ยเขาร้องเฮ้ยอะไรเอ้ยนี่เน่นี่เน่ถือเซเบอร์เหรอ
เอาใจหรือเปล่าแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยพี่ตาเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวไปรัวไปอ๋อ อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอเฮ้ย
อุ้ยสวยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเหลา โอ้ยกูโดนเหลาเอ้ยกูโดนยิงแล้ว
โอ้ ย
มาตามเอ้ยเดี๋ยวสามบ้างฝั่งตรงข้ามคุ้นๆว่ะแซก แซก
เออันนี้ก็ตามอ่ะ อุ้ย
อะ
โน้ตเล่นกูแล้ว
เฮ้ยโน้ตเล่นมาเท่าไหร่กูหวั่นสามบ้างอยู่เลย อันเด้อก็มาโยกหน้าใส่ มาจึกจึกจึกใส่อยากโดนฟัน
อยากโดนฟัน
มันกูจะโดน
โดนลิ้นก่อนได้ไหมก่อนจะถึงโดนปากก่อนดีกว่าไปโดนก่อนโดนฟัน เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เนี่ยใช่สามบ้างคุ้นๆเลยเดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวอย่าลืม report นะตอนตาแรกเราลืม report
ใครเห็นพบคนไม่ดีนะฮะกดมาที่รายงานได้เลย
กูไม่กลัวใครเลยฝั่งตรงข้ามกูกลัวสามบ้างตัวโปนะอย่างเดียวแน่ๆ มันลองหัวกูเลยอ่ะดูดิ ใช่ป่ะเจ้าตัวนี้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายบาเลโนสโคประยะนั้นมึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ไปลงแข่งเลยวะเอาแชมป์โลกไหมกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คิดในแง่ดีเป้ากลางจอหรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยมีตัวกลางบ้านมีตัวทางนั้นแหละทางนั้นแหละมีตัวนึง ตัวผู้หญิงอะ
ตัวผู้หญิงเหรอมันตัว
ตายไปแล้ว
โปรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเนี่ย
สักสวย
สวย
ดีดีดี
ในกองในกอง รู้จักในเหล่า
นี่
ในกองในโอ้ย
<laughs> โอ้โห
ใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
อีเหี้ย
เฮ้ยตาเพียบเลยตาเพียบเลย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
มีแฟงเบสอะมีแฟงเบสตรงนั้นแหละ
นี่นี่นี่
นี่
นี่ นี
ทำไว้เหร่อทำไว้
เยอะทำไมเหรอทำไมเหรอ ชอบอ่ะกูชอบอ่ะกูชอบอ่ะ
เฮ้ยตาด้านข้างหลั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 ง
อุ้ยโอ้โหทีเดียว โอ้โหเรียบร้อยกูโดนดาบ
เรียบร้อยล่วง
สวยแซ่สวยดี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 
ยึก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  อ๋อดูนะแล้วก่อน ล่าสุด
นี่ไงเอ้ย
เป็นกองบัญชาการ
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห เอ้ยโดนเหล่าเอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตั้งแต่มาใหม่ทำไม
อ๋อแต่ว่าไม่ มีก๊อกสอง
เขาเห็นเราเล่นอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เฮ้ย
แอนสไนบอกพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยอะไรกัน กำลังเกียนอยู่ครับ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
อ๋อเรียบร้อย
แฟงเบดหายแฟงเบดหาย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ้าเกมจบแล้ว
จบแล้ว
โอ้ มันตัวนี้ ไหนห้องนี้ว่าไงครับห้องนี้ว่าไง ห้องนี้ว่าไง ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ว่าไง ห้องนี้ว่าไงห้องนี้ห้องนี้ว่าไง ห้องนี้ว่าไงห้องนี้ว่าไง เฮ้ยห้องนี้ว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยกระพริบกระพริบ
ห้องนี้ว่าไง โอ้โห ในเมื่อแคสไนเปอร์คุณมาอย่างนี้แล้วก็คุณต้องมาให้ผมเหลาแล้ว ผมรู้ว่าคุณเก่ง snipe แค่ไหนแต่สิ่งที่ผมไม่ยอมแพ้เลยก็คือดาบ lightsaber อย่าง
เฮ้ย
ปาแก๊สดิวะปาแก๊สดิวะ แก๊สดิวะ
ระเบิดโดนแกนแล้วระเบิดโดนแกนแล้ว
เอาไปดม
อุ้ยอุ้ยโดนเหล่าคืน โดนเหล่าคืน
เฮ้ยเรียบร้อย
ก็ถามทำคลิปวันนี้
อ๋อแป๊บนึง
บอแมนครับเว้ย
บอแมน โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนรู้
บอกไปก่อนว่าเปล่าครับ ได้ข่าวติดตามแต่เขาก็เห็นเองแหละ
อืม
<laughs> ไม่ได้ดิ ถามทำไมไม่อยากโดน spoil เหรอต้องติดตาม
ติดตามชมตอนต่อไป
เหมือนดูหนังแหละคุณก็อาจจะไม่อยากโดน
เอาโฆษณา
spoil ใช่ไหมล่ะ หรือชอบโดนโอ้โหนี่ไง วันนาตาวันนี้แมนยูแพ้คาบ้านนะ เราว่าไม่ได้ตาม <laughs> เอาเหรอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยไปตาหลังตาหลัง
มาป่ะ นี่ ไล่เหล่าเหรอไล่เหล่าเหรอ
ไม่ได้ติดตามเลยนะ
ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
เฮ้ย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 
เล่นแต่เกมเล่นแต่เกม เด็กติดเกมไม่ได้เด็กติดเกม
จะเอ๋
ไปไหนอ่ะ ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เราให้แล้วเราให้แล้ว
สวยสวยมากมันต้องอย่างนี้คุณแซคเนี่ย ส่วนมากเนี่ยผมโดนเหล่าตลอดเนี่ยผมอยากให้มีคุณเนี่ยคอยแบบ
มีคน
คอยแบบเก็บงานให้ อย่างเงี้ย
เออ เปิดมาทำไมในลูกซองอะ
โอ้โหตัวผิด แต่ก็ยิงไม่โดนอยู่ดี โอเคมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เวลาจบคลิปกันแล้ว
เอาอีกแล้วไอ้จะเยาใส่หรือไงอ๋อไม่ใช่เขาลงกระสุน ตัวนึง ขอเหล่าได้ไหมขอเหล่าได้ไหม
ไอ้สัสเนี่ย ตอนแรก โอเคครับผมก็ไม่เป็นเรื่องกันละกันนะผมก็เหล่ากันมา น่าจะนานละ
เกียนมาประมาณนี้
เขียนมาประมาณนี้นะครับก็ ใครนะครับอยากดูผมนะครับเหลา คิงดากอนต่อยอกยอก
ได้ ได้ ก็เป็นซะอย่างนี้นะก็เป็นซะอย่างนี้
อยากเล่นไม่มีผมไม่เคยเหลาคุณเลยคุณแซคไม่มี
ไม่เชื่อไม่เชื่อวันที่2 วัน2-3 วันก่อนสามเหล่าไปแล้ว
หน้าตาอยากเอา โอเคไว้เพียงเท่านี้แหละนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็ ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมคลิปนี้มากครับผมแล้วเจอกันจ้า
อ่าเนี่ย บายจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm